กัดอีกกัดอีกกัดอีก ตรงเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา น่าเป็นช่อนใหญ่นะ กัดแน่นมาก มันกัดไม่โดนนี่ดิ เอาเว้ยนี่ใหญ่ เอาเว้ยนี่ใหญ่แน่ ดู เอาเหยื่อกูไปกินหนึ่งตัว ช่อนหรือโดวะ ช่อน ช่อนใหญ่ครับ กัดชาโด เอาเหยื่อผมไปกินตัวหนึ่ง ไหนฮะ เอาเหยื่อผมไปกินตั้งตัวนึงครับ ไอหมายตรงนี้มันเป็นข้างในเป็นคลองครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นต่อเข้านา ก็ปลาเข้าออกเข้าออกอยู่นะครับ ไม่ใช่บ่อเขานะ นี่ เจ้าชาโดครับผมใช้สวยมากตัวนี้ ดันโล ดันโลเลยจ้า เจ้าชาโดครับผม กว่าจะตามตัวได้ครับตรงนี้ ก็ทีแรกกัด ขาขาด ก็ตีตื้อไปตื้อมาครับผม ก็ออกมากัดอีกทีนึง นี่ครับ กัดชาโดหางคู่ ใสสวยครับผม ฝากผลงานนะครับผม เป็นเหยื่อของผมเองนะตรงนี้ ก็เร็วๆนี้น่าจะได้พบกันครับ ยังไม่วางจำหน่าย นี่เป็นเอามาทดลอง นะฮะ เจ้าชาโดหางคู่ครับผม ฝากผลงานครับผมนะเจมส์ เฉียบ